แล้วค่อยห่อโอเคนะคะเนาะนะคะ ทุกคนเนาะเหลือแล้วค่อยห่อเรามาตักเพิ่ม แล้วเดี๋ยวพอพอเราทานกันอิ่มแล้วเราก็จะอุ่นนิดนึงให้มันร้อนก่อนเนาะเดี๋ยวมันเสียมเป็นกะทินะคะ แล้วเราค่อยตักห่อกลับบ้านเนาะโอเคนะคะ ทุกคนนะคะ
ทำเสร็จยังครับ
ทำได้แล้วครับนี่แต่ที่หนึ่งกันนั่นน่ะ
ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งค่ะ
ฝีมือ
อันนี้อันนี้
เขามีการประกวดอะไรเนี่ย
มีค่ะอันนี้อันนี้คือรางวัลนะคะ
มีประกวดมีประกวด
อันนี้รางวัล
อันนี้ อันนี้น้ำยาอะไรครับ
มียาเจ
อ่าน้ำยาเจค่ะ
น้ำยาเจก็ใส่พวกเฮ็ด
ยาเจเฮ็ด
ใส่เห็ดหอม เห็ดอ่านางฟ้า
เห็ดฟาง
เออไม่ใช่เห็ดหอม ไม่ใช่เห็ดหอม เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดอ่าญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ น้ำพริกเอ่อพริกแกงทั่วไป
อ่า อ่าข่าตะไคร้พริกเจค่ะแล้วก็จะมีไอ้พวกเนื้อปลาเจด้วย
อ๋อ
อันนี้เอาไปทานได้
แล้วปั่น ให้ทำทุกอย่างอย่างเดียวนะ
อ่าวันนี้
มีพัดมีขนมจีนอย่างเดียว
ขนมจีนสามอย่างค่ะ วันนี้ทำสามอย่างจะมีกะหล่ำ
อ๋อมีพัด กะหล่ำ
อ่า
เสร็จยัง
ตุ๋นกะหล่ำเนาะกำลังกำลังตุ๋นอะกะหล่ำเห็ดหอม
อ๋อกำลังตุ๋นอา
รับร่องอร่อย
อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ อันนี้ก็กะหล่ำเห็ดหอมครับ โอ้ น่ากินครับ ชอบกินแบบนี้บรรยากาศดีๆครับผม อันนี้ทำเองนี่ครับนี่ หรือไม่ใช่
อาหารกลางวันค่ะ
อ่านกลางวันเนี่ย
อาหารกลางวันค่ะ
ครับครับ อันนี้รสชาติเป็นไงเนาะโต๊ะเนี่ยน่ากิน
เชื่อใจในคนทำ
เชื่อแต่ในคนทำ อันนี้กลุ่มป้านี้เนาะครับชิมยังรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะครับ วันนี้มีเป็นไงดึงครับ วันนี้ในบ้านเป็นไงดึงลองเล่าสู่กันฟัง
วันนี้ อะอะไรฮะ
เอาความความรู้สึกของแจ็คก่อนเพราะแจ็คเป็นเจ้าของสถาน
วันนี้ ความรู้สึกของแจ็ค
อ๋อวันนี้ก็ขอบคุณนะครับกองสวัสดิการนะครับ
ที่
ที่จัดโครงการดีๆนะครับเนาะแล้วก็ทางเอ่อสาธารณสุขในสปสชนะครับ ที่จัดอ่ากิจกรรมให้กับผู้สูงอายุนะครับ ได้มีกิจกรรมยามว่างนะครับเนาะ
แล้วทีนี้อยากทราบว่าเรามาตรงนี้ท่านอึดอัดไหม
ก็ดีครับ นโยบายท่านนายกอยู่แล้วนะฮะ
อึดอัด
อ๋อ
ก็ยินดีต้อนรับ
ไหมที่คนมาวุ่นวายตรงนี้
ไม่เลยครับ
ถามตรงๆนี่
ไม่ครับ
เขายินดีเพราะว่าก็เป็นชุมชน
ได้ยินดีครับยินดีครับท่านนายกก็เป็นนโยบายอยู่แล้วว่าให้เนาะ
บ้านเองเนาะ
นะครับทำงานร่วมเข้ากับชุมชน แล้วก็มีเกมต่างๆก็พร้อมสนองนโยบายทางภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ
วันนี้ไปทำอะไรดึงฝ่ายอพปรเราเอ้ยเขาเรียกอะไรฝ่ายอะไรใช่เลย
ฝ่ายป้องกันครับ
ป้องกันเนาะ
ฝ่ายป้องกันและความปลอดภัยนะครับวันนี้ก็
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ภารกิจก็จะ
นั่น
standby นะครับเพราะช่วงนี้ช่วงจะเริ่มเข้าหน้าแล้งนะครับ ก็จะมีการอ่าเผาจุดตังแล้วก็เผา
อ๋อคอยดูแลป้องกัน
ขยะเผาอะไรช่วงนี้ใช่ครับวันนี้ก็
เดี๋ยวพอฟืนไฟเราต้องเอาน้ำเต็มรถไปคา
ใช่ครับเพื่อเมื่อมีเหตุมีอะไรเราจะได้ออกปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็พอดีอาจจะเป็นตัดต้นไม้ตามใกล้สายไฟนะครับ
เนาะ เออก็
แต่ก็ฝากนิดนึงเรื่องอ่าต้นไม้ที่ใกล้สายไฟครับอันตรายเพราะว่าเมื่อวานเนาะมีข่าวของหลุมข้าวนะครับ เป็นของของเทศบาลใช่ครับ
นี่
ที่เอารถกระเช้าไปตัดต้นไม้บางทีความไม่ชำนาญก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไงเมื่อวานนี้
อ๋อ โอ้
เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ แล้วก็
นั่นดิ
โอ
ต่อไป้ก็ระมัดระวังนะครับ
ย
อะไรที่มัน สุ่มเสี่ยงก็แจ้งไฟฟ้าครับตัดตัด
อืม
ก่อนจะตัดก็มี
กระแสไฟ
อ่า
กระแสไฟก่อน
ดีกว่าใช่ครับ
ติดตามข้อมูลและข่าวสารของของเราได้ทางไหนนะเพจอะไร
ก็เพจของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็จะมี
อ๋อมีเฉพาะใช่ไหม
นะครับเป็นเพจของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโนนสูงนะครับ ก็จะ
อืม
ลงภาพกิจการการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เป็นการสนองนโยบายของผู้บริหารสู่ประชาชนนะครับท่านรองครับท่านรองท่านรอง
โอเค อ่า
อา
ท่านรอง
ตาตอง
เชิญท่านรองคะ
นู่นนู่นนู่น
อ่าตาลอง
ท่านรอง
เดี๋ยวพูดคุย
โอ้ตาลองคนสวยเป็น
พูดคุยกับเรื่องตรง
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมวันนี้ดึง
ที่ผู้สูงอายุมาทำ
กิจกรรม
เป็นไง
กิจกรรม
อ๋อค่ะ
ดึงวันนี้
ก็เป็นกิจกรรม
ดีไหมดีไหมถามดิ
ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการ
เนี่ย สวัสดีครับพ่อ
เป็นโครงการเสริมโสส่งเสริมการบริโภคอาหารที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะเพราะว่ามันก็อย่างวันนี้เราก็ทำน้ำข้าวโพด
อืม อืม อืม
เราทำน้ำข้าวโพดนะคะ แล้วก็น้ำกระชายใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำกระชายมะนาวน้ำผึ้ง
ค่ะ
อืมอืม
เพื่อเป็นการให้ผู้ผู้สูงอายุ ซึ่งบริโภคน้ำสมุนไพรที่ถูกวิธี เพราะว่าผู้สูงอายุไม่ควรจะบริโภคพวกนม
อ๋อ
นมวัวนะคะ จากจากจากที่ที่ดิฉันเคยเคย
อืม เป็นความเป็นความรู้ใหม่นะเนี่ยดีจังเลย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าพอดิฉันก็ผู้สูงอายุเขาก็จะงดว่าห้ามดื่มนมวัว ควรจะดื่มนมถั่วเหลือง
อ๋อ
หรือไม่ก็น้ำนมข้าวโพด
ครับผม
ซึ่งโครงการนี้เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่ามันมันไม่มีไขมัน
อืม
เพราะเป็นไขมันไม่ไม่อิ่มตัวนะคะ
ครับ โอเคครับ
จากก็ถือว่าโครงการนี้ โครงการ
ตอบโจทย์ผู้สูงวัย
วันนี้ดีดีมากเลยค่ะ
ดีมากครับ ทั้งนี้คือ
สอทอค่ะ
สทปัจจุบันนี้เนาะ
อธินันท์ใช่ค่ะสอทอ
อ๋อโอเคเป็นไงบ้างครับ ท่านได้ดูแลพี่น้องมาดียังไงดึง
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่สู้ลูกไม่ได้ต้องรับลูกเลย
โอเค ขอบคุณหลาย ๆ เลยครับเนี่ยได้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานเนาะครับ
ยังไงก็ขอบคุณคุณครูติ๋มนะคะที่เป็นโคทำโครงการขึ้นมาให้เทศบาลได้
เดี๋ยว คุณครูติ๋ม
ได้ได้ทำโครงการให้ให้ผู้สูงอายุในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณกรมพัฒนาแรงงาน
อ๋อ
ฝีมือ
ฝีมือแรงงาน
ฝีมือแรงงานพัฒนาที่ห้าค่ะ ของจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ
ซึ่งครั้งนี้ครั้งที่สองที่นำมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะอ่าขออนุญาตกล่าวในฐานะที่เป็นคนอ่าริเริ่มกิจกรรมนี้
อ่าแค่ได้ครับ ครับ
ถ้าท่านไม่อนุมัติพวกเรา ถ้าท่านไม่เห็นความสำคัญพวกเรา
อืม
พวกเราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมนี้
ครับผม
ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องขอบพระคุณท่านรองชัชดารองนายกเทศมนตรี
ครับ อืม
ท่านอตินันท์
ครับ
แล้วก็ท่านนายก
ครับ อมรหลักเจริญทรัพย์
อมรรัตน์ปานเจริญศักดิ์ที่ท่านกรุณาเห็นความสำคัญของพวกเรา หวังว่าถ้าเรายื่นโครงการไปต่อไปท่านก็คงจะสนับสนุน
โปรแกรม ดี
สนับสนุนตลอด
คุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้อ่ามีความสุข
ค่ะ
ๆอืม
ไม่ติดบ้าน
ครับ
ขอบพระคุณขอบพระคุณมาก
ครับ
ๆ ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปดูพี่น้องมันเอง คนแก่คนเฒ่าก็ทำ
ค่ะ ได้ค่ะ
อะไรกันบ้างครับ ครับ
ค่ะ
เอากินข้าวก่อน
ได้ครับ
มานั่ง อาจารย์นั่งเลย
โอเคครับ ครับไม่เป็นไร
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ครับ วันนี้อะไรอร่อยครับเนี่ย
ผมว่าอร่อยนะ
อันนี้มีอะไรให้พี่น้องมาเองกิน
นานาสาระ
ครับ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียว
ลาบปลาดุก
อันนี้อะไรลาบเนี่ย
นี่ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก อันนี้แกงอะไรครับ
แกงจืด
แกงจืด จืดจริงหรือจืด หรือเค็มดานนิดๆเค็มนิดๆเนาะอืม
มาแล้วมาเอาแกงจืด
อันนี้แกงอะไรครับเนี่ย
เอานี่ก็พอด้วย
แกงแกงแกงส้มอืม
แกงสม
แกงส้มแกงส้มอาจารย์
ได้ถุงฝาแล้วนี่
ครับ
ตื่นอยู่เลยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวไปคุยพูดคุยกับคุณป้าคุณยายก็ <laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับครับ โอ้ เห็นคนเอ่อมาร่วมพูดคุยกันก็ชื่นใจครับ <laughs> อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ครับ โอ้น่ากินเนาะทั้งหมดเลย
อาจารย์ข้าวด้วยกัน
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นตำแหน่งอะไรประธานเนี่ยเรียกอะไร เนี่ยเพิ่งเห็นได้ค่ะ เห็นดูในรูปแป๊บๆเนอะยินดีปรีดาด้วยครับ <laughs> ครับสวัสดีครับวิทยากร วันนี้เป็นยังไงมีความสุขไหมเดี๋ยวมาสอน
โอ้โห
พี่น้องมันเองมา
มีความสุขมากค่ะ
เนาะ
อันนี้มาครั้งที่สองแล้วนะคะค่ะ
เนี่ย อยู่กับเออแถวที่คิวใช่ไหมสูงเนิน
มา ใช่ค่ะสีคิ้วค่ะ
ทาง วันนี้มีรายการอะไรมาให้คน
อ่า
คนเฒ่าๆบ้านเองได้เรียนรู้
วันนี้ วันนี้นะคะขนมจีนเจค่ะ
รักษาสุขภาพ
ตัวเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คือน้ำยาขนมจีน
นี่แล้วทำทำเป็นตัวอย่างหรือพี่น้องหรือคุณ
พี่น้องทำค่ะ พี่น้องทำค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีตุ๋นกระหล่ำเห็ดหอม
อ๋ออร่อยหอม
นะคะแล้วก็มีเกี๊ยวซ่าเจค่ะ
อืมเกี๊ยวซ่าเจ เน้นไปทางสุขภาพลดอะไรลดลดลดส่วนไหนที่จะเป็นสิ่งที่ดีกับเค็มหรือลด
ใช่ ลดเค็มค่ะลดลดจัดทั้งหมดเอาเอาออกหมดเลยนะคะ
อ๋อหวานเหวินก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ แล้วก็ลดความเค็มเนี่ยค่ะหลักๆเลยค่ะ
เนาะ ความเค็มเป็นหลักเนาะ
แล้วก็
อ๋อ
น้ำมันนะคะ พยายามไม่ให้มีน้ำมัน
อืม
มีให้น้อยที่สุด
มาชาอาจารย์มาชา
ครับ ขอบคุณครับ
เอามาแจกฟรีเนี่ยโนเบต้า
<laughs> อันนี้ อันนี้มาช่วยดูแลความเรียบร้อยปลอดภัย
เพื่อทำงานอยู่เนี่ย
เนาะ <laughs> ก็ใช่สถานที่หน่อยเนาะขอบคุณครับ <laughs> ครับขอบคุณนะครับ ครับ
คิดถึงลาบก็ได้ลาบ
ใช่ อันนี้ได้ลาบไว้นึง
หลักของจริงเลย
คิดถึงลาบก็ได้ลาบ
ครับอันนี้ก็ อันนี้ก็มาให้กำลังใจผู้สูงวัยครับ ที่เทศบาลตำบลโนนสูงครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับผม
นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนานาสาระ
เนี่ย อย่างงี้ต้องแจกแจกต้องงี้ต้องแจกเสือแล้ว <laughs> ต้องแจกเสือแล้วกัน <laughs> ขอบคุณครับ